เมื่อวานนี้มี เจ้าหนุ่มคนหนึ่ง นะเป็นเซลล์ ขายรองเท้านักเรียนนะแวะมา ถวาย ภัตตาหาร แล้วเล่าให้ฟังว่า ฟังธรรม นะชอบฟังธรรม นะ สมัยที่เด็กๆแม่ป่วย นะต้องดูแลแม่ แล้วก็ต้องเปิดธรรมะให้แม่ฟังเนี่ยนะ นะแม่ชอบฟังธรรมก็เลยได้มีโอกาสฟังธรรมไปด้วย นะจนกระทั่งแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ นะเวลาขับรถไป ขายของเนี่ยนะก็จะ ชอบเปิดธรรมะฟัง มาเจอรายการคลิกใจให้ธรรมแล้วก็รู้สึกว่า ชอบ ก็เลยแวะมา ก็เลยถามว่าได้ภาวนาหรือเปล่านะ เคสอย่างนี้รู้สึกมีหลายรายนะ เป็นผู้ที่ไม่ได้เจริญภาวนาแต่ว่าชอบฟังธรรมนี่นะ ทีนี้คนที่ฟังธรรมก็ ส่วนหนึ่งก็จะฟังว่า นะพระตอบมีเหตุมีผลไหมเวลามี พูดเวลาพูดธรรมะเนี่ยแสดงธรรมเนี่ยมีเหตุมีผลสมเหตุสมผลนะ ที่ควรจะเชื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือเอา อัตโนมติของตัวเองนั่นแหละเป็นเป็นเครื่องตัดสินว่า นะ ถูกใจตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นะ ที่จริงแล้ว นะการฟังอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องของ นะที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในกาลามสูตร นะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะชอบกับความเห็นของตนนะนะ คือมันถูกใจตัวเองมันเถอะ ฟังแล้วเออเราก็มีความคิดเห็นอย่างนี้พอมีพระมาพูดอย่างนี้ นะ ก็คิดว่าพระองค์นี้พูดได้ดีอย่างนี้เป็นต้น นะ ที่จริงแล้วเรื่องของการฟังนี่เป็นส่วนหนึ่งนะ แน่นอนว่าเป็นเหตุให้เกิดการ บรรลุมรรคผลได้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงเตือนไว้คืออย่าเพิ่งเชื่อ นะ อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อนี่ต้องเตือนตัวเองไว้ นะยกเว้นว่าได้ผ่านการพิสูจน์แล้ว นะ เพราะในการฟังจึงไม่ใช่ที่สุดของการ นะ ของการพัฒนาตัวเองตามหลักของพระพุทธศาสนานะ นะแต่ว่ามันต้องลงมือพิสูจน์ซะก่อน นะ ทีนี้การพิสูจน์ของพุทธศาสนานั้นต้อง ไม่ใช่แค่เรื่องของการฟังแค่นั้นต้องพิสูจน์ทางใจด้วยนะ คือการ ลงมือฝึกฝนตัวเองเพราะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ใกล้ชิดกับวิทยาศาสตร์มากที่สุดแล้วล่ะ นะเครื่องมือในการพิสูจน์ก็คือจิตของตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของ ทางกายภาพหรือวัตถุภายนอกแค่นั้นเอง นะ พิสูจน์จนกระทั่งทราบว่าเออพอมันฝึกตัวเองอย่างนี้แล้วทำให้ ความทุกข์มันลดลงอย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้ก็ต้องลงไปถึงภายในด้วยนะ เจาะลึกไปถึงภายในด้วยไม่ใช่แค่เปลือกผิวภายนอกแค่นั้น นะ ดังการเจริญภาวนาจึง เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะส่วนมาก นะ คนทั่วไปก็มักจะนะใช้แค่สองเครื่องมือก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิ นะ บางทีเข้าไปไม่ถึงปัญญาหรือบางทีก็หยุดอยู่แค่เรื่องของศีล สมาธิปัญญาไปไม่ถึงเงี้ยนะ นะเพราะในตัวไตรสิกขาหรือเครื่องมือในการศึกษาพุทธศาสนานี่ต้องไปด้วยกันทั้งหมด คือเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ในศีลก็อย่ามองแค่ผิวเผินว่าต้องรักษาศีลห้าศีลแปด นะแม้นคนรักษาศีลห้าศีลแปดก็เป็นพระอรหันต์กันไปหมดแล้ว นะศีลมันเจาะลึกไปถึงภายในจิตของตัวเอง นะเพราะถ้าพูดตามสภาวะแล้วนะคือสัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะนะ ซึ่งเป็นเรื่องของศีลภายใน เป็นศีลในองค์มรรคเนี่ยเป็นศีลภายใน นะจะไม่รู้จักศีลห้าสักข้อหรือไม่รู้จักศีลแปดสักข้อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสักข้อก็ไม่ได้สำคัญนะ นะสำคัญก็คือ นะการรักษาใจตัวเอง นะเวลาจะพูดอะไรก็พูดด้วยจิตที่เป็นกุศล นะเวลาจะทำอะไรก็ทำด้วยจิตที่เป็นกุศลนะ นะ จะประกอบอาชีพอะไรก็ให้มัน นะด้วยจิตที่เป็นกุศลอย่างเงี้ยนะมันเป็นเรื่องของศีลภายในละ นะ มันเป็นการรักษาพฤติกรรมของตัวเองให้ ดำเนินไปในตามทำนองคลองธรรม นะ เรื่องของสมาธิก็ไม่ใช่แค่ สมาธิภายนอกก็คือเอาแค่สงบอย่างเดียวแค่นั้นอย่างที่โยมหลายคนชอบรายงานว่าจิต ไม่ค่อยเป็นสมาธิจิตเข้าไม่ถึงสมาธิ นะจิตไม่รวมอะไรเงี้ยนะ นะ ในสมาธิของพระเจ้ามีต้องหลายอย่างในพระเจ้าทรงแสดงไว้ที่จริงก็ไม่ใช่สมาธิของพระเจ้าหรอกสมาธิที่มีอยู่โดยธรรมชาติเนี่ยนะ นะคณิกสมาธิชั่วคราวก็มีนะคณิกะสมาธิ นะสมาธิที่ นะใกล้ๆจะถึงฌานก็มีที่เรียกว่าอุปจารสมาธินะสมาธิที่เป็นตัวฌานที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิที่มันที่เราเรียกกันว่าจิตรวมจิตรวมเนี่ยนะ นะ นี่คืออาการของสมาธิซึ่งมีอยู่หลายรูปแบบ นะอันนี้ก็ต้องไป นะสังเกตดูเอา นะ ทีนี้ถ้าเรามีทั้งศีลคือการ รักษาพฤติกรรมของตัวเองให้เป็นกุศล นะ ทั้งสมาธินะ ที่มันเป็นสมาธิภายในจริงๆก็คือจิตตั้งมั่นขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นะแล้วทำให้ปัญญาก็ไปทำงานได้ นะก็คือตัว นะ ปัญญาภายในนะไม่ใช่ปัญญาภายนอกนะที่ไปรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้ไปอ่านเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ซึ่งเป็นปัญญาในระ ระดับตื้นเขินเนี่ยที่เรียกว่าสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการ ได้ยินได้ฟังมาได้เรียนรู้ได้อ่านมาเนี่ย ก็จินตามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการคิดเอาโดยการเอาเรื่องราวที่ ได้เรียนรู้มานั่นแหละเอามาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ นะตกผลึกอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องของจินตามยปัญญา นะส่วนตัวภาวนามยปัญญานั้นเป็นเรื่องที่ นะต้องมีประสบการณ์ตรง นะเสียงกระทบหูแล้วดับไปนะไปรู้ไปเห็นต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นนะความโกรธเกิดขึ้นพอรู้ทันแล้วก็ดับไปนะ นะในภาวะพวกนี้แหละเป็นภาวะที่มันเป็นประสบการณ์ตรง มันอ๋อขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นโดยที่บางทีก็เรียกชื่อไม่ถูกอธิบายไม่ได้นั่นแหละ นะนะตอนตัวภาวนาปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องของ นะการไปเรียนรู้ทำความเข้าใจโดยตรงนั่นแหละนะนั่นคือภาวนามยปัญญา ทีนี้พอมีศีล สมาธิปัญญาของจริงแบบนี้นะที่เป็นเครื่องมือในการศึกษาพุทธศาสนาแล้วนะ นะก็จะทำให้เรา ได้เรียนรู้ทุกมิตินะไม่ใช่แค่ฟัง แล้วก็ชื่นชมยินดีกับการฟังนั้นไม่ใช่ นะฟังแล้วเออจิตมันสงบเย็น นะมันมั่นคงมันตั้งมั่นขึ้นมานะ นะมันเริ่มมีการสังเกตสังกาขึ้นมาว่า เมื่อก่อนนี้เราไม่เคยได้สังเกตดูตัวเองเลย ไม่ได้เคยสังเกตดูจิตใจของตัวเองเลยแต่พอได้ฟังธรรมแล้วมันทำให้ จิตมันน้อมเข้ามาสังเกตดูตัวเองเนี่ยนะ นะ เมื่อวานนี้แม่ชี เดินทางกลับไปแล้วเนี่ยมาถามว่าเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองเก่งตัวเองดี ตัวเองมีความสามารถอย่างเงี้ย นะเวลาปฏิบัติเนี่ยจะทำยังไง ก็ตอบว่าไม่ต้องทำอะไรดูมันนั่นแหละไอ้ตัว นะ อุปทานไอ้ตัว อัตตาทั้งหลายเนี่ยนะที่มันจิตมันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะมันไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำเนี่ยมันกำลังทำงาน ให้รู้เท่าทันมันต่อไปก็จะเห็นเองว่าไม่มีเราเป็นอะไรทั้งนั้นนะ นะไม่มีใครต้องเป็นอะไรทั้งนั้นนะ นะเป็นเพียงธรรมชาติของ รูปของนามที่มันกำลังทำงานอยู่โดยธรรมดามันอยู่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเห็นสภาพธรรมแบบนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของ ความเป็นอิสระภายในอ่ะนะมันปลอดโปร่งโล่งเบา นะที่เข้าไปรู้ไปเห็นไปฝึกอะไรก็แล้วแต่ นะมันก็จะทำให้เราเข้าใจ จริงๆว่าชีวิตนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆนะไม่ใช่มีเรามีเขาไปปรุงแต่ง นะเป็นสังคตะธรรมอะไรขึ้นมาทั้งสิ้นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเอง อันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้ นะ เพราะพอมันมีเครื่องมือทั้งสามอย่างไปด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรา นะเข้าใจ ในเรื่องของ การภาวนาจริงๆหรือการปฏิบัติธรรมจริงๆมันเป็นยังไงหรือเข้าใจพุทธศาสนาทั้งหมดได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาพระเจ้าทรงตรัสถึงเรื่องของศาสนาเนี่ยครับทรงตรัสถึงเรื่อง ของพรหมจรรย์ นะหรือตรัสถึงเรื่องของธรรมวินัยนะพอศัพท์ที่พระเจ้าใช้จริงๆคือธรรมะและวินัยแค่นั้นเองนะนะธรรมวินัยจะเป็นศาสนาศาสดาแทนเราหลังจากที่เราปรินิพพานไปแล้วนะ นะเป็นมรดกธรรมชิ้นสุดท้ายที่ มอบไว้ให้แก่พระสงฆ์เนี่ย นะเพราะฉะนั้นการทำสังคายนาครั้งแรกก็ทำการสังคายนาธรรมะและวินัยนะ นะที่ถ้ำสัตบัญญคูหาเนี่ยนะฮะ นะโดยมีพระอุบาลีเป็นผู้วิสัชนา นะ ในเรื่องของพระวินัยพระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาในเรื่องของพระธรรมนั่นเอง แล้วต่อมาจึงมาหลังจากนั้นอีก พันพันปีจึงเกิดมีคำว่า พระสูตรพระอภิธรรมตามมาทีหลังนะวันในยุคแรกๆเลยก็คือธรรมะและวินัย นะแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวธรรมวินัยนั่นแหละนะเป็นพระเจ้าที่ยังประทับอยู่ในใจของพวกเราทุกคนเป็นตัวแทนของพระเจ้านั่นเถอะ นะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุยกับคุณย่าเยาวเรศ นะก็บอกว่าเนี่ยอาตมาเห็นพระเจ้าประทับอยู่ในใจเนี่ย นะคุณย่าก็กลัวเราจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะก็บอกว่าพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะ นู่นนี่นั่นก็ว่าไปบอกอาตมาเข้าใจที่อาตมาพูดถึงในหมายถึงพุทธภาวะ นะสภาวะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่มันปรากฏอยู่ในใจ นะไม่ได้แปลว่าจะมีผู้เจ้ามา สิงสถิตอะไรอยู่ในใจของเราไม่ใช่ นะ เพราะเวลาเราภาวนาไปเนี่ยนะก็จะเห็นว่า นะมันมีภาวะของธรรมะและวินัย นะวินัยคืออะไรบอกแล้วว่าอย่าไปนึกถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือศีลห้าศีลแปด มันหมายถึงความมีวินัยภายในของตัวเองเนี่ย บังคับตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองถูกเนี่ยนะ นะไม่ปล่อยให้จิตมันเลื่อนไหลไปตามอำนาจของอกุศลทั้งหลายที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวผลักดันอยู่ภายในนี่ นะอันนั้นคือการมีวินัยให้กับตัวเอง นะส่วนเรื่องวินัยภายนอก จะศีลห้าศีลแปดศีลร้อยสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นเป็นศีลสมมุติทั้งนั้น นะผู้เจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาให้เหมาะสมกับสังคม ในยุคนั้นๆนะ นะจึงได้ทรงอนุญาตไว้ว่าเมื่อ เรานิพพานไปแล้วนะนะถ้าเห็นว่าวินัยข้อไหน หรือบทบัญญัติข้อไหนที่ทรงบัญญัติเอาไว้เนี่ยมันไม่ไม่เหมาะสมกับกาลเทศะนั้นๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะปรับปรุงได้แต่เพียงแต่ว่า ในสาย เถรวาท นะ นิกายเถรวาทเราเนี่ยนะหลังจากที่ทำการสังคายนาครั้งแรกเนี่ย พระมหาเถระทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายในยุคนั้นห้าร้อยรูปเนี่ยก็ทรงก็มีฉันทามติกันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะถ้าขืนไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยจนกระทั่งมันผิดเพี้ยนไปหมดจนกระทั่งไม่เหลือร่องรอยเดิมของพระวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้แค่นั้นเอง นะถ้าจะว่าไปแล้วถามว่าถึงวันนี้เนี่ย นะในสายเถรวาทเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมี เยอะแยะนะเราก็พยายามที่จะปรับตัวให้มันเข้ากับสังคมในยุคปัจจุบัน เราก็ไม่ได้เถนตรงอะไรขนาดนั้น นะหรือถ้าภาษาฝรั่งเรียกไม่หัวสี่เหลี่ยมขนาดนั้นนะ นะผู้เจ้าว่าไว้อย่างนี้กูก็จะเถนตรงอยู่อย่างเงี้ยนะฮะไอ้อย่างนั้นมาอยู่กับโลกปัจจุบันไม่ได้ นะแต่ว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั้น นะการปรับตัวนั้นต้องไม่ผิดหลักผิดเกณฑ์ที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้นะมีจุดยืนที่มันชัดเจน มีเป้าหมายที่มันชัดเจนว่าเป้าหมายของเราก็คือ การถึงความสิ้นทุกข์ นะ ต้องดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงนะคือเป้าหมายนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว นะทีนี้แม้กระทั่ง ในสายอาจริยวาทนะ เถรวาทกับอาจาริยวาทเนี่ย นะมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ส่วนมหายาน หินยานเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนมาสมมติเรียกกันเพื่อบูลลี่กันในภายหลังแค่นั้นเอง นะ งั้นถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ในการเจริญภาวนาของเรานั้น นะมันเป็นเครื่องมือในการจะพิสูจน์ทราบ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้จริงๆนะ นะทีนี้พอ นะ วางใจได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ นะเป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐินะมันปรับความคิดความเห็นให้มันถูกตรงแล้วก็เลิกวุ่นวายกับคนอื่นเขาเราจะสังเกตเห็นนะ นะเวลาเราไปอ่านในห้องศาสนาในพันทิปนะเดี๋ยวนี้มีคนเข้าไปอ่านอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พันทิป ดอทคอม อย่างเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งใน ใน Blockdit อะไรเนี่ยที่จะมีกลุ่มของศาสนาที่เขามาเขียนวิพากษ์วิจารณ์อะไรกัน เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ นะเวลาเราเข้าไปอ่าน นะก็จะเห็นว่าโอ้ ก็มีประเภทที่หัวสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ต้องอย่างนี้เท่านั้นถึงจะถูก หรือต้อง เหมาะสมกับที่ นะนิกายของฉันว่าไว้นี้เท่านั้นถึงจะถูกต้องถ้าอย่างอื่นผิดหมดอะไรโดยเฉพาะส่วนมากก็จะวิพากษ์กันเรื่องของพระวินัยของแต่ละสำนัก นะหรือแม้กระทั่งธรรมะเองก็ นะวิพากษ์วิจารณ์ไปตามความคิดความเห็นของตนนะ ว่าพระเจ้าทรงแสดงไว้อย่างนี้นะมีปรากฏในพระไตรปิฎกหน้าโน้นข้อนี้อะไรเงี้ย ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป นะแต่นี้ถ้าเป็นนักภาวนาเข้าไปอ่านก็จะเห็นว่าไอ้ที่วิจารณ์อยู่นั่นวิจารณ์เพราะตัวหนังสือหรือวิจารณ์เพราะรู้จริงๆนะวิจารณ์เพราะว่าไปก๊อป มาจากพระไตรปิฎก เพื่อมาโต้แย้งกันหรือว่าวิจารณ์เพราะว่า นะรู้จริงๆด้วยจิตเมตตาจริงๆอย่างนี้เป็นต้น นะไม่ใช่เพื่อที่จะเอาชนะคะคานกัน นะเพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านิกายของ พุทธศาสนาเองอย่างเช่นในสายเถรวาทก็คือวาทะของพระเถระนะ ในยุคที่ทำสังคายนาครั้งแรกเนี่ยนะ นะก็ยังแปลกแยกย่อยออกไปอีกเป็นหลายสิบนิกาย นะเยอะแยะมากมายในสายมหายานเองหรืออาจริยวาทเอง คือวาทะของอาจารย์ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เข้าร่วมสังคายนาก็ มาตั้งตัวใหม่ว่าเป็นกลุ่มอาจริยวาท วาทะของอาจารย์แต่ละสำนักก็แตกต่างกันไปนะ นะเยอะแยะมากมายอีกเป็นหลายสิบนิกายนะ แต่ละประเทศก็มีนิกายแยกย่อยไปอีกเยอะแยะนะ นะก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเรื่อง นะเราก็เห็นว่า นะจะแบบไหนก็ ดีทั้งนั้นนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงในพุทธศาสนาด้วยกันนะ นะยังมีลัทธินิกายอื่นศาสนาอื่นความเชื่ออื่นอีกเยอะแยะในโลกนี้นะ นะซึ่งเขาก็พยายามที่จะฝึกฝนตัวเองให้ เหมาะสมกับกาลเทศะของเขา นะภูมิภาคของเขาเป็นอย่างนั้นความเชื่อพื้นฐานค่านิยมในสังคมเขามันแตกต่างจากเรานะดินฟ้าอากาศภูมิ อุณหภูมิอะไรทั้งหลายมันแตกต่างนะวัฒนธรรมประเพณีที่มันแตกต่างก็แน่นอนนะมันก็สร้างความเชื่อ นะสร้างลัทธินิกายอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการ นะ เอาไว้ยึดนะฮะ นะเอาไว้ยึดเพื่อให้ตัวเองสบายใจอะนะอันถ้าเรายังอยู่ยังเรายังอยู่ในกะลาอยู่เนี่ยนะ นะอยู่ในวัดอยู่ในเมืองไทยอย่างเงี้ยนะเราก็จะรู้สึกว่าของเราดีที่สุดละ แต่ถ้าเราได้เดินทางไปที่อื่นมั่งนะก็เห็นว่าคนที่นับถือศาสนาอื่นและที่นิกายอื่นเขาก็น่ารัก ก็มีความดีในแบบของเขานะมีความเมตตากรุณา อะไรที่ไม่ได้แตกต่างจากชาวพุทธเราอะนะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในขณะที่มุมมองอาจจะแตกต่างกัน นะความคิดเห็นในเรื่องของศีลก็อาจจะแตกต่างกัน นะความคิดเห็นในเรื่องของสมาธิก็แตกต่างกันไปนะ ความเชื่อความคิดทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดมาจากการบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย การเลี้ยงดูทั้งหลายเนี่ยมันสร้างให้เขาเป็นอย่างนั้นมันถ้าเราเอาความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนี่มา เป็นเครื่องมือในการตัดสินคนอื่นนะนะเราจะอยู่กับโลกนี้ได้ยาก นะ นะเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีความเชื่อเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่เชื่อศาสนาเยอะมากตอนนี้ นะเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน นะ หรือกลุ่มที่ นะ ไม่ได้เชื่อศาสนาแต่เอาหลักคำสอนของศาสนาโน้นศาสนานี้ปรัชญาสายโน้นสายนี้บางส่วนนำมาใช้กับชีวิตของตัวเองก็มีเยอะแยะ โดยไม่ยึดติดตัวบุคคลไม่ได้ยึดติด ลัทธินิกายไหนทั้งนั้นนะนะไม่ได้ยึดติดนิศาสนาไหนทั้งนั้น นะ ไม่ยึดติดพิธีกรรมไหนทั้งนั้นอย่างนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย นะทีนี้การอยู่ร่วมคนอื่นก็ต้อง นะมีการยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นยอมรับคนอื่นให้ได้แค่นั้นเอง นะอันนี้ที่พูด ในช่วงเช้านี้คือเพื่อจะเน้นย้ำว่าในฐานะที่ เราเป็นชาวพุทธนะอย่าเอาแค่ฟังอย่างเดียว นะ ให้ลงมือฝึกฝนตัวเองไปด้วย นะฝึกฝนจนมาได้คำตอบขึ้นมาในใจของตัวเองว่าสิ่งนี้คุณควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อเนี่ย นะอันนี้ต้องใส่ลงไปด้วย นะไม่งั้นเราก็จะแค่ได้แต่เชื่อคนอื่น ได้แต่เอาความฝันของตัวคนอื่นมา มานั่งคิดอยู่แค่นั้นเองหรือได้แต่ นะว่าตามคนอื่นเขาอะโดยไม่ได้มีปัญญาเป็นของตัวเองนี่นะ นะ เหมือนกับที่เราเรียนรู้ทางโลกนั่นแหละนักวิทยาศาสตร์คนโน้นค้นพบทฤษฎีโน้นทฤษฎีนี้เป็นที่ยอมรับนะ จนได้รับรางวัลโนเบลอะไรเงี้ยนะ ซึ่งตัวว่าไปแล้วเราเองก็ไม่เคยทดสอบทดลองแบบเขาหรอกไม่รู้จริงๆด้วยซ้ำว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมเราก็เชื่อตามเขาว่า ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเราแค่เอาปัญญาคนอื่นมาใช้แค่นั้นเอง นะเหมือนกันถ้าเราเอาแค่ฟัง ว่าพระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ก็ได้แค่เอาปัญญาของพระเจ้า มามาคุยกันแค่นั้นเองโดยที่เราไม่ได้พิสูจน์ทราบด้วยตัวเอง นะประโยชน์มันก็น้อยเพราะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน